สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Khunjeab Channel นะคะ วันนี้จะมาทำแกงผักจอค่ะ แกงผักจอ จอผักกาด ลำลำเจ้า ปรุงไม่มีอะไรมากเลยค่ะ มีแค่ผักกวางตุ้งนะ ซี่โครงหมูอ่อน หอมแดงกะปิ แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำตาลมะพร้าวกับน้ำมะขามเปียกแค่นั้นเองจริงๆ ล้างผักกันเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวก็ไปต้มผักกันเลย ต้มผักนะคะ อันนี้ป้าใส่ในกระทะไปเลยดีกว่า ขี้เกียจย้ายไปย้ายมานะ พอน้ำเริ่มจะเดือดเดือดร้อนๆสักนิดหน่อยแล้วเนี่ย เราก็ใส่ผักลงไปเลยอย่างนี้นะจ๊ะ ผักนะ จริงๆแกงผักจอนี่นะ เขาจะเป็นผักกาดแบบที่มีดอกเหลืองๆอ่ะ เคยเห็นกันไหมคะ แต่ตอนนี้หาไม่ได้ แต่เกิดความอยากกินขึ้นมาไง ก็เลยผักกวางตุ้งนี่แหละ ใช้ได้ แกงผักจอหรือว่าจอผักกาดนี่นะคะ เป็นอาหารพื้นบ้านของทางล้านนาค่ะ หรือว่าทางเหนือของเรานั่นเองนะ มักจะใช้เป็นผักกาดกวางตุ้งที่กำลังออกดอกอย่างที่บอกไปนั่นแหละค่ะ หรือที่ทางภาคเหนือเขาจะเรียกว่าผักกาดจ้อนนะคะ ผักกาดจ้อนเจ้า แกงผักจอนี่นะทุกคน เป็นเหมือนกับว่าอาหารพื้นบ้านทางภาคเหนือใช่ไหมคะ ประมาณว่าทำง่ายมากๆ คิดอะไรไม่ออกก็จอผักกาดจอผักกาดกันแบบนี้นะ จนบางทีพ่อบ้านเนี่ยอาจจะมีการเบื่อไปเลยทีเดียว ถึงขั้นว่ามีเพลงล้อเลียนเลย เคยได้ยินไหม เพลงของคุณจรัลมโนเพ็ชรอ่ะ นะ คุณจรัลมโนเพ็ชรไง ที่เขาเอามาร้องอ่ะ นะ ถ้านึกไม่ออกเดี๋ยวป้าจะเล่าให้ฟัง แต่ตอนนี้เอาซี่โครงหมูอ่อนไปต้มก่อน ต้องเอาไปต้มให้เปื่อยนะคะ สับเป็นชิ้นเล็กๆเล็กๆจะได้ทานง่ายเนาะ ต้มให้เปื่อยเปื่อยนุ่มๆเลยนะ ต้มไปเลยในขณะนี้เรากำลังต้มผักอยู่นะคะ อีกเตาหนึ่งเราก็ต้มกระดูกหมูไปด้วยเลยเนี่ยค่ะ ไม่ต้องใส่เกลือไม่ต้องใส่อะไรนะ แล้วก็พอเดือดเดือดแล้วจะมีฟองแบบนี้ค่ะ ก็ตักทิ้งออกไปเลย ค่อยๆช้อนช้อนนะ แล้วก็ตักฟองทิ้งไป แบบนี้นะจ้าทุกคนคะ เห็นไหม ไม่ยากเลยนะ ตะกี้ที่เล่าว่าคิดอะไรไม่ออกก็แกงผักจอใช่ปะนั่นแหละ ที่คุณจรัลมโนเพ็ชรไง เอามาร้องไง โอ้ยกลัวแล้วตายแล้วกลัวแล้วเจ้าข้ากลัวนักกลัวหนากลัวจอผักกาดอย่างเงี้ยได้ยินไหม คือเขาสะดุ้งมากที่อ้าวเจอผักกาดจออีกแล้วเหรอประมาณเนี้ยนะ เอะอะก็ผักกาดจอ เอะอะก็ผักกาดจอเนาะ ซี่โครงหมูอ่อนเนี่ยนะคะ พอเราต้มใช่ไหม ต้มมันเดือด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 แล้วพอเดือดสักพักหนึ่งก็หรี่ไฟนะคะ แล้วก็ปิดฝาไว้จะได้ยิ่งเปื่อยๆนุ่มๆประมาณว่าตุ๋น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 เอาไว้เลยนะ ให้มันนุ่มๆยิ่งนุ่มยิ่งเละล่อนออกมาจากกระดูกได้ยิ่งดีเห็นไหม จนน้ำงวดลงแบบนี้นะคะ หมูก็เปื่อยแล้วจ้า นี่ระหว่างรอหมูเปื่อยนะ เราก็ร้องเพลงไปเรื่อยๆแล้วกันนะ โอ้ย กั๋วแล้วต๋ายแล้ว กั๋วแล้วเจ้าข้า กั๋วนักกั๋วหนา กั๋วจอผักกาด เจ๊าตื่นขึ้นมาสีมอยไปกาด ซื้อผักกาดมาจอ <laughs> ใส่ส้มบะขามตี้ฝักงองอ คาบเดียวคาบเดียวบ่ปอ กิ๋นผักกาดจอจ๋นต๊องไก่ต๊องป่อง <laughs> นี่ อ้าว นั่นคือป้าร้องนะ ไม่ได้บ่นนะ นั่นคือร้องเพลงนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาหอมแดงค่ะ หอมแดงนะ ไปโขลก โขลกแบบบุบๆ อะ บุบๆ ไม่ต้องละเอียดมากนะคะ แล้วก็ตักออกไป เอากะปิค่ะ กะปิลงไปนะ โขลกโขลกกับหอมแดงสักนิดหน่อยก็พอ ไม่ต้องเอาหอมแดงทั้งหมดนะ มันจะล้นครกซะเปล่าๆ นะ เนี่ย เอาแค่นี้ก็พอละนะ แล้วก็โขลกโขลกโขลกไปเลยค่ะ โขลกให้เข้ากันนะ แต่ว่าไม่ต้องให้ละเอียดมากนะคะ แค่คลุกให้เข้ากันแค่นั้นเอง เข้าใจไหมทุกคน ประมาณนี้นะ ง่ายไหม คนทำกับข้าวไม่เป็นนะ มาดูคลิปป้านะ เดี๋ยวก็ทำได้ <laughs> เชื่อสิ เห็นปะ ง่ายมากเลยเนี่ย แค่นี้ แค่นี้พอละ แล้วก็เอาอีหอมแดงที่เหลือนะ มาคลุกๆ รวมกัน ไม่ต้องโขลกแล้วนะ เดี๋ยวมันจะละเอียดจนเกินไปนะจ๊ะ นี่ คลุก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 แบบนี้เลย แบบนี้เลยจ้า ขึ้นเฮือน ขึ้นเฮือน มาต้องแต่งเปิดฝาหม้อแกง อุ้ย ผักกาดจอ <laughs> อ้ายไปแอ่วสาวบ้านเหนือ สาวมักซ่าบะเขือ กับผักกาดจอ อุ้ย อ้ายไปแอ่วสาวบ้านใต้ สาวมักแคบไข่กับผักกาดจอ ระหว่างนี้เราก็ไปต้มมะขามเปียกนะคะ ต้มมะขามเปียกเนี่ยจนแบบนี้เลย จนนิ่มเละแบบนี้แล้วเดี๋ยวเรารอให้เย็นก่อนนะ แล้วก็เอาไปคั้นค่ะ คั้นเราก็จะได้น้ำมะขามเปียกสำหรับไปปรุงผักกาดจอของเราในวันนี้ไง อย่างนี้เลย <laughs> น่ากินไหม ยังไม่เสร็จ ยังไม่เสร็จ อย่าเพิ่งถามว่าน่ากินไหม ป้านี่ก็มึนแล้วนะ ไป เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็ไปคั้นน้ำมะขามเปียกรอเอาไว้เลยจ้ะ แบบนี้เลยนะคะ ไม่ยากเลย เห็นไหม เห็นไหม เนี่ยเอาแบบนี้เลยนะ แล้วเดี๋ยวเราก็ไปคั้นคั้นคั้นเอาเฉพาะน้ำนะคะ นั่นไง นี่ไง เอาไปไว้ปรุงนะคะ ทันทัน และขณะนี้ผักเราก็เปื่อย เปื่อยนะ งวดแล้วงวดเล่านะคะ ซี่โครงหมูอ่อนเราก็เปื่อยแล้ว เอาสองอย่างมารวมกันเลยค่ะท่านผู้ชม เอามารวมกันแบบนี้เลยนะคะ ใส่ลงไปในกระทะ เดี๋ยวเราจะปรุงรสแล้วนะ ผักกาดจอของเรา จอผักกาดก็จะได้กลิ่นหอมหวนยั่วยวนขึ้นมาแล้วทีเดียวเลย คุ้นๆ ไหมคะ เนี่ยน้ำซุปกระดูกหมูนะ ก็ใส่ไปให้หมดเลยจ้ะ ไม่ต้องเหลือไว้นะคะ ใส่ไปเลยค่ะ ตอนนี้ผักนะ ผักกาดที่เราต้มเอาไว้จนเปื่อยเนี่ยมันจะเป็นน้ำหวานๆของผักก็จะออกมานะคะ แล้วก็ซี่โครงหมูอ่อนของเราก็จะนุ่มเปื่อยนะ สองอย่างเอามารวมกัน โอ้ยมันฟินสุดยอดนี่ขนาดยังไม่ได้ปรุงนะ จะบอกให้เห็นไหมก็ตั้งต่อไปจนเดือดนะคะ เดือด คุ้นๆเนาะคล้ายๆจับฉ่ายนะ แต่ไม่ใช่นะจ๊ะ อันนี้ไม่ใช่จับฉ่าย มีเด็ดกว่านั้น มีเด็ดกว่านั้น เดี๋ยวรอก่อน เดี๋ยวปรุงรสนะจ๊ะ ขอให้เปื่อยอีกสักนิดก่อนนะ อ่ะพอเปื่อยดีแล้วนะคะ ก็หอมกับกะปิที่เราตำๆโขลกๆไว้ตะกี้อะค่ะ เอามาวางตรงกลางไม่ต้องคนผับๆๆๆนะคะ มันจะไม่อร่อยนะ เทคนิคคือเอาวางไว้ตรงกลางแบบนี้แหละ ไม่ต้องทำอะไร แล้วก็ปิดฝาไว้เลยจ้ะ ปิดฝาไว้เลย แล้วก็รอรอรอ ประมาณนี้เราก็เรียกว่าจอไง กำลังจออยู่ เบอร์ป้าก็ไม่รู้นะ เขาว่ามาอย่างนั้นนะเรียกกันมาตั้งแต่ดั้งแต่เดิมแล้วอะ น่ากินไหม เนาะหอมจังเลยอุ้ยเห็นไหมเปิดฝาแล้วก็คนได้นิดหน่อยเคลียร์ๆก็พอไม่ต้องแบบว่าชุบฉับชุบฉับแบบผัดอย่างนั้นไม่ต้องนะคะ น่ากินอ่ะ น้องสาวหน้าขาวอลองช่องสำมักน้ำพริกอ่องกับผักกาดจอคึดไปเป็นดีไข่หุยกินยาหมูตุ้ยกับผักกาดจอ1 จอ 2 จอ 3 จอ 4 จอ 5 จอ 6 จอ 7 จอ ปอก่อนนอ ผักกาดจอ <laughs> ปรุงรสนะคะ ตอนนี้ก็ปรุงรสกันไปเห็นไหมแค่น้ำมะขามเปียกกับน้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลมะพร้าวของเรานั่นเอง แค่นั้นแหละได้ความเปรี้ยวจากน้ำมะขามเปียกนะคะ แล้วก็ได้ความหวานปะแล่มปะแล่มจากน้ำตาลมะพร้าว แค่นี้เอง มันเป็นเมนูอาหารที่ง่ายมากจริงๆเลยนะ ลองทำดูสิย้อนกลับไปดูคลิปใหม่ไม่เชื่อว่ามันง่าย เห็นไหมมันมีอะไรยากยากตรงไหนคะไม่ยากเลยแล้วอร่อยด้วยอร่อยด้วยนะ เห็นไหมคะ นี่ใช้ได้แล้ว ไปค่ะ พร้อมละ ตักใส่ชามเรียบร้อย น่ารับประทานเลยนะคะ แล้วก็ถ้าคนชอบเผ็ดนะคะ ก็จะมีพริกทอดนะคะ พริกทอด รับประทานคู่กับพริกทอด ทานคู่กับแคบหมูเข้ากันมากเลยนะคะ ซีดๆขอป้าไปจัดการก่อนนะคะ <laughs> แต่ไม่ต้องสงสัยนะตะกี้ป้าร้องเพลงผักกาดจอจริงๆนะ ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้จนจบนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วย บ๊ายบายจ้า